สวัสดีค่ะ เพชรปาปาราหน้าเป๊ะค่ะ ชุดเต็มมากๆ สวัสดีคุณวีกิจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องมาริโจสิวัตรด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับพี่เพชรด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ดาราต้องไปรับปฏิบัติภารกิจนะคะ รองสี่ที่งานประกวด Misterglobal นะคะ เจอกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะเอ่อการประกวดเริ่มต้นตอนห้าโมงเย็นนะคะ แต่ว่าเพชรชี่เนี่ยจะไปปรากฏตัวตอนประมาณบ่ายสามโมงสิบห้านาทีนะคะ พี่เพชรสวยมากๆค่ะ บัญชีเดิมนะคะ สวัสดีมาดามขนมด้วยค่ะ มาแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีน้องจี้ฟอย สวัสดีน้องซาติน สวัสดีน้องวันนาค่ะ ดาราสาวท่านหนึ่ง สวยเวอร์ ขอบคุณค่ะ ตามมาจาก TikTok โอ้โหขอบคุณนะคะ ฝากเพจด้วยนะคะ เพจเลยค่ะ สวยแพงมากค่ะวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ชุดจากชีอินเหรอครับ ใช่แล้วค่ะคุณวิกิต คุณวิกิตสั่งให้หน่อยสิแบบนี้ ไม่ได้สั่งเสื้อผ้าให้นานแล้วนะ สวัสดีทุกคนนะคะ คิดถึงแม่ สวัสดีน้องพลึกค่ะ พลึกอ่านว่าพลึกหรือว่าปลักไม่แน่ใจนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พี่เพชรไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อน้องถูกหรือเปล่า น้องพลึกใช่ไหมหรือว่าน้องพลัก วันนี้เลอค่ามากค่ะพี่เพชร ขอบคุณค่ะ สิบแชร์ค่ะแม่ รอแม่ปักเลี้ยงน้ำเย็นๆสักครั้ง ได้เลยค่ะ ไปแชร์โพสต์ที่พี่เพชรโพสต์เอาไว้นะคะ ชุดสีชมพูนะคะ แชร์แล้วก็ใส่แคปใส่แคปชั่นว่าเออรู้สึกยังไงกับผู้หญิงในภาพ ถ้ามันเลิศแล้วก็ถูกใจพี่เพชรรับไปเลยนะคะสามร้อยบาทสามรางวัลค่ะ วันนี้สวยเหมือนสาวเวียดนาม ขอบคุณค่ะ สี่สิบสองเหรอครับอายุเท่าผมเลยเพชรอายุสี่สิบสามนะคะไม่ใช่สี่สิบสองค่ะ พลึกถูกแล้วแม่รักรักร้อนไหมครับร้อนมากๆเลยค่ะเนี่ยว่าจะไปน้ำตกกันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยากได้เงินรางวัลจากพี่เพชร อยู่ที่ไหนล่ะคะพี่เพชรอยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ นึกว่านางฟ้าแม่สวยมากงามอย่างไทยขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณลูกกนกพรด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณลูก งามอย่างไทย สวัสดีค่ะแม่สวัสดีทุกคนนะคะ วันที่แม่จะไปงาน Misterglobal ขอเป็นชุดเด่นๆใส่มงใส่สายสะพายออกงานนี้เขาไม่ให้นางงามทั้งห้าท่านใส่สายสายพายแล้วก็ไม่ให้นางงามทั้งห้าท่านใส่มงค่ะเป็น feel celeb ไปเดินในงานไม่ใช่เป็น feel นางงามค่ะก็คือทางกองบอกว่า ยู ไอ ยู ทั้งห้าท่านงดใส่มงกุฎงดใส่สายสะพายนะคะพรุ่งนี้เป็น feel ไปเดินงานเทศกาลหนังเมืองคานค่ะ สวัสดีคุณอากรค่ะพรุ่งนี้จะเป็น feel เหมือนไปเดินงานเทศกาลหนังเมืองเอ่อหนังเมืองคานค่ะ สวยทั้งกายแล้วก็สวยทั้งจิตใจขอบคุณค่ะสวัสดีน้องสมชายค่ะชุดดูแพงมากๆขอบคุณค่ะ เอ่อแบบนี้นะคะคอมเมนต์มันเร็วมากๆแม่ควรแหกกฎค่ะเลิศหมายถึงใส่มงกุฎไปคนเดียวอย่างเงี้ยหรอไม่ได้สิต้องให้เกียรติเอ่อเอ่อ ผู้จัดงานค่ะเพราะว่างานนี้มันมี เอ็ม ยู ที ไปหลายคนด้วยสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีค่ะ เพราะว่างานนี้มันมีเอ่อ Misterglobal มี เอ็ม ยู ที แล้วก็มี ยู ไอ ยู ซึ่งมันมีเอ่อหลากหลายมากๆเราก็ต้องไม่ใส่นะคะเพราะเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะกลายเป็นคนแบบตลก แม่วันนี้สวยมากๆขอบคุณค่ะ วันนี้ไปเที่ยวไหน ยังไม่แน่ใจเลยค่ะอาจจะเป็นน้ำตกหรือไม่ก็ไปทานอาหารอร่อยๆค่ะ เอฟ ซี แม่เพชรจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสวัสดีค่ะบุรีรัมย์ บุรีรัมย์เป็นยังไงบ้างร้อนหรือเปล่าคะ แม่วันนี้สวยหวานมากๆขอบคุณค่ะ เฮียกล้วยสวยมากๆขอบคุณค่ะ
นางนั่งก่อนเลยนะจ๊ะ มีไว้
ลุคนี้หวานมากแม่ฝนตกอึ่งออกโหพี่เพชรกินต้มอึ่งไปหลายรอบมากตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะต้มอึ่งผัดเผ็ดนก เออโซมีแต่อาหารอร่อยอร่อยเลยอ่ะเป็นอาหารป่าอาหารบ้านๆอาหารแบบที่เราสามารถหาได้ตามธรรมชาติอ่ะเออเลิศมากๆอ่ะ ลุคอแมนด้ามากๆขอบคุณค่ะลองสี่เลยค่ะมากๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่เพชรโอ้คอมเมนต์มาเร็วมากลุกเลอค่าสุดๆดาราช่องวันสวยแพงกินดิบหรือกินสุกต้มค่ะต้มใส่ใบมะขามแล้วก็เอ่อใส่บีบมะนาวอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะคะแล้วก็ติดใจมากด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีคุณณัฐมนสวัสดีน้องของขวัญค่ะ แม่สวยมากขอบคุณค่ะรอบหน้าขอบทเฟรมอแมนด้าได้เลยค่ะ พักเที่ยงแล้วเข้าไลฟ์มาดูแม่เพราะรักขอบคุณนะคะ เก๋มากค่ะฝากเพจด้วยนะคะ จะครบ สองพัน follow แล้วดีมากๆอาหารบ้านๆนี่แหละแซ่บกว่าอาหารในภัตตาคารใช่ค่ะ เอฟ ซี แม่เพชรจากกาญจนบุรีนะคะติดตามมาตั้งแต่โซเชียลแคมขอบคุณมากค่ะนานมาก แม่ถ่ายรูปกับคุณโอปอลด้วยถ้าน้องโอปอลมานะคะถ่ายแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงพี่เพชรเอ่อชอบน้องโอปอลอยู่แล้วเขาแบบหวานมาก กดติดตามเพจแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ทำไมสวยมากๆเอาไม่รู้ว่าอาจเป็นเพราะชุดนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนสีลิปสติกไหมอ่ะ แท็กเพื่อนมาให้ติดตามแม่แล้วยี่สิบคนเออเลิศ ขอบพระคุณค่ะ เหลือค่ามาก เอฟ ซี จากเอ่อยำทุดงค่ะสวัสดีค่ะสวยขึ้นขอบคุณคุณปุ้มปุ้ยค่ะ แม่น่ารักขอบคุณมากๆค่ะ หนูติดตามทุกเพจแล้วค่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะรอดูพี่เพชรในบทพิธีกรภาคสนามได้เลยพรุ่งนี้บ่ายสามนะ เนี่ยต้อง save เสียงแล้ว พรุ่งนี้บ่ายสามค่ะติดตามได้ที่เพจ Universe is You นะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวยแพงค่ะพี่เพชรขอบคุณค่ะ เอฟ ซี อุดรสวัสดีอุดรธานีค่ะจำได้เสมอค่ะไม่เคยลืมค่ะคุณอะไรเนี่ยฮารีรักเพชรไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ คุณอุดหนุนน้ำพริกเพชรตลอด เพชรก็คือเพชรเปล่งแสงเจิดจรัสเลิศขอบคุณค่ะ คอมเมนต์อวยฉ่ำซะ เอ่อแม่สวยสง่ามากขอบคุณค่ะ เอฟ ซี จากอุทัยธานีสวัสดีอุทัยธานีค่ะ ชุดสวยลุคนี้สวยแพงขอบคุณค่ะ
พี่จีเอ็มลูกพี่จิ้มโดนโดนกัด ไอตัวที่ห้างด้วนอ่ะที่ชื่อสไปหรือเปล่า
แม่สวยสง่ามากขอบคุณค่ะสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะมากแม่ขอบคุณนะคะ ชุดสวยลุคนี้สวยแพงขอบคุณค่ะ แม่ยังอยู่นครปฐมไหมยังอยู่ค่ะแต่พรุ่งนี้แม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วเพราะพรุ่งนี้แม่มีงานนัดช่างแต่งหน้าเอาไว้เที่ยงตรงนะคะต้องออกจากนครปฐมประมาณเก้าโมงเช้า ไปงาน Global ไหมคะไปค่ะงาน Global บ่ายสามค่ะพรุ่งนี้ Love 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 ขอบคุณค่ะ thank you for your love ลุคพรุ่งนี้ไปงานใส่สีอะไรเออยังไม่เห็นชุดเลยค่ะผู้จัดการเป็นคนจัดให้ เพชรยังไม่เห็นชุดเลยอ่ะ ผู้จัดการเป็นคน contact ให้เรามีหน้าที่แค่ไปใส่แล้วก็ ทำหน้าที่ของรองอันดับสี่แค่นั้นเองเลย วันนี้มาในลุคไฮโซสาวขอบคุณค่ะน้องเบล เลอค่ะขอบคุณค่ะน้องเจด้า
ปลาหิวข้าว
โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะพี่เพชรต้องไปกินข้าวสบายดีนะคะพี่เพชรสบายดีค่ะคุณสัตวรรษหวังว่าคุณสัตวรรษจะสบายดีนะคะ คุณละมุดสวัสดีค่ะ ดาราต้องไปทานข้าวแล้วนะคะเดี๋ยวกลับมา enjoy กันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สองสาม
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ไป